เอาไปจุ่มน้ำดิพี่
ปล่อย
<laughs>
มองดูเดือน
อ่ะ
มองดูเดือน ลาลา ลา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 
มีใครเครียดกับเพลงอีกไหมอ่ะ
ไม่ค่ะ
มันเราน่าจะผ่านจุดเครียด
ไม่เท่าวีคที่แล้วค่ะ
มันไม่เหลืออะไรจะเสียแล้วค่ะครู มันผ่านจุดๆนั้นมาแล้ว
ลูกทุ่งสำหรับจอย
พี่เถอะไปนั่งโต๊ะกลาง
พี่ใช่ไหมที่เลื่อนจาน
จะบ้าเหรอจะไปยุ่งอะไรกับจานแกล่ะ
แพรวานั่งไหนเนี่ยแค่นั่งหัวโต๊ะโต๊ะกลาง ไม่เดี๋ยวเอาเอาโต๊ะออกเพราะว่าพี่เขาบอกมาว่า
นั่งตรงไหน เขาไม่ได้ให้โต๊ะออก
เขานั่งโต๊ะกลางไม่ใช่ก็เพราะจะนั่งหัวโต๊ะไง
เอ้านี่เราทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก
ยังแห้งอ่ะ
ไม่ไปอยู่กับธนาคารกรุงศรีนะ
อ่ะ อ่ะเถิบเถิบเถิบ
ก็ออกไงวะเนี่ย
เอา
นั่งกลางกลางสิ
ผมแหบบ่อย ผมแหบบ่อยแล้วมันก็เลยเป็นเสียงแหบไปเลย
อ๋อพี่เต๋าขยับไปอีก
แต่ก่อนมันก็ไม่ได้ขนาดนี้
ใครนั่งอ่ะ ก็เอาจานนั้นเหยียบไปเอาจานของคุณรักใช่ไหม
จานคุณรักนั่นนี่
โอ้ยกินข้าวเยอะจัง
เจมเจมนี่
ไม่นั่งหัวโต๊ะฉันกินข้าวไม่ลง
น้ำมันอยู่ในนี้ใช่ไหม
เจมนั่งนี่
ใช่ครับ
บ้าไปแล้ว
หรือในตู้เย็นมีอีก
เอ้าย้ายจานเขาดิ
ตู้เย็น
พี่แพรวเถิบไอ้นี่มาอีกดิ
ไก่นิด
เออพอแล้วพอแล้ว
แต่นี่อันไหนเย็นกว่า ในนี้เย็นกว่า
เฮ้ยอบอุ่นนี่นะนั่งแบบนั้น
เออเนี่ยต้องนั่งแบบนี้
เฮ้ย จริงๆนั่งตรงนี้ก็ได้เว้ย
รู้สึกเหมือนเพิ่งจะกินข้าวเช้าไปเมื่อแบบ
ไม่ได้ก็จะ
ไม่กี่นาทีที่ผ่านมา
ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ต้องไม่ต้องเลื่อนนั่งโต๊ะมาเบี่ยงมาตรงนี้ก็ได้เพราะว่ายังไงมันก็ไม่พอโต๊ะเดียวอยู่แล้ว
มันพอสองโต๊ะ
อย่าอย่าทะเลาะกัน ครูขอร้อง
หมายถึงโต๊ะนี้ถึงกับโต๊ะ
ตบกันเลยดีกว่าอย่าพูดกันมาก
โต๊ะนี้ถึง
ไปพาซ่า
ตบกันเงียบๆดีกว่าพูดกันเยอะ
ตกกันเงียบ
ใส่บ้าห้องน้ำปะ
ๆหัวขาท่วม
ๆไม่เอาอะที่เยอะ
เพลงที่หลอนที่สุดในบ้านคือเพลงของเต๋าค่ะบ้านพี่ขาดคนหุงข้าวแล้วต่อมาก็เป็นเพลงอยู่บ้านนะดีๆแล้วต่อมาก็เป็นเพลง
คนชอบร้องเพลงหนูไม่รู้เป็นไร
เพลง
ทำไมอ่ะ
มันฟังแล้วมันติดหูไปเลยใช่ไหม
ชีวิตที่ครับ
มันหรือมันหลอน
หลอนค่ะ
ตอนนี้เพลงนี้หลอนแล้วจ้ะร้องให้เกม
ชีวิตที่คล่ำ
ไม่ได้ต้องซ้อมเยอะ
แล้วอีกเพลงหนึ่งก็เพลง
เพลงภาวา
มะนาวไม่มีน้ำ
เพลงแพรวาไม่หลอน
ทำไมร้อนยังไง
ยังไม่เคยร้อง เพลงเขาดังอยู่แล้ว
หมายถึงเปิดวอลลุ่มดังนะ
แนว
ทำ balance ให้ดีๆนะหมายความว่า ใส่ใจกับเพลงแต่ละเพลงให้มันสมดุลกัน อย่าให้แบบว่าบางเพลงไปเป็นจุดอ่อนในขณะที่